ดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยในช่วงท้ายนะคะก็ยังยืนอยู่นะคะ
ครับ
แต่ว่าวอลุ่มยังไม่อัดนะคะ
ครับ อ๋อ volume มากกว่าเมื่อวานแล้วนะฮะ
อ๋อถือว่ามากแล้วนะคะ
มากกว่าแล้วก็ก็ตลาดเป็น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 ขึ้นในขาลงนะครับแต่ยังขึ้นอยู่นะฮะเราต้องพูดตามเทคนิคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้าตลาดยืนเหนือนะครับ พันห้าร้อยเจ็ดขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ สักพักหนึ่งนะฮะก็ ก็ตลาดก็จะมีสัญญาณที่เรียกว่า golden cross นะครับ ตลาดก็น่าจะอยู่ในกรอบของ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ กับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก นะฮะ
ยี่สิบหกนะคะ
อ่าอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปอีกนะครับ ที่ ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ผ่านตรงนั้นไปก็ก็จะดูดีขึ้นนะครับ
อืม ผ่านพันห้าร้อยยี่สิบหกเนาะ
ใช่ ตรงนั้นเป็นแนวต้านสำคัญนะเป็นเส้น
อ่าแนวต้านนะ
moving สองร้อย วันนะ moving เจ็ดสิบห้า วันนะครับ
อืม วิ่งเจ็ดสิบห้าวัน
ก็ผ่านไปแล้วก็ คงค่อยๆขึ้น sideway up ไปนะฮะ ก็ดูพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะขึ้นพรุ่งนี้ก็น่าจะขึ้นต่อนะฮะ
อืมพรุ่งนี้น่าพรุ่งนี้น่าจะเท่าไหร่พี่
พรุ่งนี้ไม่ควรจะหยุด ไม่ควรจะหยุดนะ พรุ่งนี้ก็บวกไปอีกสิบจุดจะบวกไปทุกวันวันละสิบจุดสิบจุดนะฮะ
อืม
หยุดเมื่อไหร่ก็โดนขายอะฮะ วันนี้ก็คงเป็นสถาบันในประเทศนะเข้ามาซื้อซื้อต่อนะครับ
อืม
แต่ท้ายก็มีแรงขายนะคุณม่อนแต่ก็ทำตลาดลงไม่ได้นะครับตลาดยังขึ้นอยู่นะครับ
อ๋อฮะ ฮะก็ยังมีไล่
อ่าก็จะมีหุ้นอยู่สองประเภทนะครับทำ index ทำ index ก็จะเป็น กลุ่มน้ำมันเออใช่กลุ่มน้ำมันปิโตรเคมี
ปตท ค่ะค่ะ
แล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ แล้วก็หุ้นทำทำ volume นะฮะก็ทีไพโพลีน
ฮะ
อาร์พีซี
อ่าฮะ
แล้วเนี้ยอันนี้ก็ทำ volume โยนไปโยนมาโยนไปโยนมาอะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
ก็ สร้างความเชื่อมั่นอยู่นะฮะในตลาดอยู่นะครับตลาดต่างประเทศก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ
อืมอืม อืมอืม ค่ะค่ะก็ยังบวกอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังขึ้นต่อ ยังต้องต้องบอกขึ้นต่อได้อยู่นะฮะ
อืมอืม
นี้มันจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นก็คือเมื่อมันขึ้นแล้วปิดสูงกว่า อ่าหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหกนั่นแหละนะครับ
พันห้าร้อยยี่สิบหกค่ะรอรอพรุ่งนี้อาจจะทะลุเนาะ
ใช่ อ่าก็ขึ้นมาหลายๆวันเมื่อถ้ามันรีบๆไปมันก็เหนื่อยนะเพราะว่าลุ่มตลาดมันไม่ได้
ค่ะ
support ถึงขนาดแบบ อ่าห้าหมื่นล้านทำนองนี้นะครับ
อืม
มันอยู่ระดับก็ประมาณสี่หมื่นล้านนะฮะ
อืม สี่หมื่นล้าน
แล้วก็พรุ่งนี้ถ้า volume ไม่ถึงอีกละแกว่ง volume รวมมาเหลือสามหมื่นอีกอะมันก็เป็นเหมือน ไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นแบบอะไรนะฮะแบบแบบมั่นคงนะฮะ
ค่ะ
นะครับเช้าเราก็เห็นขึ้นมาก็ยกขึ้นมาทุกวันนะฮะ
อ่าอ่าค่ะ
ยกขึ้นมายกขึ้นมาก็ยกไปได้เรื่อยๆนะฮะ พอหมดแรงเดี๋ยวก็คือไม่ได้ใช้เงินเนอะไหมครับยกขึ้นมาแล้วก็เทรด นะครับเพราะหุ้นก็คนขายก็ไม่มีหุ้นอยู่แล้วหุ้นกองทุนก็มีแต่กองทุนที่มีหุ้นอยู่ก็ยกขึ้นมาแล้วก็มาเทรดเทรดอยู่
อ๋อ อืมอืมอืม
สรุปว่าใครซื้อหุ้นตอนเช้าก็ไม่รู้จะขายได้ราคากำไรยังไงเพราะมันไม่ขึ้นต่อ
อ๋อ อ๋อ
อ่าสุดอย่างเราเห็นปตทก็ใครซื้อตั้งแต่เช้านะฮะ
แต่เช้านี่เท่าไหร่
สามห้าศูนย์ใช่ไหม
โอเพนหนึ่ง
สามสี่เก้าใช่ไหม
Open แรกมันอยู่ที่ สามห้าศูนย์ ค่ะ
แล้วถ้าใครซื้อตั้งแต่เช้าตอนนี้มันสามสี่ห้าไงก็ไม่ได้กำไรไง
อ๋อ
เห็นไหมครับถ้าอยากได้กำไรก็ต้องซื้อตอนเย็นแล้วก็ไปขายตอนเช้า
อืมๆ
แล้วตอนเย็นก็ซื้อใหม่แล้วก็ไปขายตอนเช้าแบบนี้ก็คือว่าคนที่จะซื้อหุ้นน่ะก็ต้องมีมีเงิน
อืม มีเงินค่ะลงทุน
มีเงินไม่ใช่แบบ net settlement นะครับ
อืมๆ
อย่าง เอ โอ ที เมื่อเช้ายกไปสามหนึ่งเจ็ดนะฮะ
ค่ะ
เราก็แนะนำขายสามหนึ่งสี่มันก็ลงเห็นไหมฮะ
ๆ อืม
มันก็จะตัวไหนขึ้นมามันก็จะลงไอ้ตัวไม่ขึ้นมันก็จะเขาต้องเอาตัวที่ต่ำนะครับที่ราคาอยู่ต่ำๆไม่มีแนวต้านนะขึ้นมาเพื่อประคองประคองไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
ประคองไปสักพักถ้าขึ้นไปสูงมากๆเจอแนวฝรั่งมีของขายมันก็ร่วงลงมาอีก
ค่ะ
นะครับมันไม่ได้ขึ้นแบบว่าขาขึ้นแบบมั่นคงนะฮะมันเป็นเป็นขา
อืม
rebound นะฮะ
ค่ะ
ที่ที่การซื้อเนี่ยมีระบบนะฮะจากสถาบันในประเทศแล้วซื้อแบบมีระบบนึกออกไหมฮะ
ๆค่ะ ซื้อไป ร้อย ตัวแบบลุงโหน่งเปล่า <chuckles> ลุงบอกว่าซื้อทีเดียวร้อยตัวปื๊ด
ซื้อเขามีหุ้นแล้วก็ซื้อไปเป็นระบบอะซื้อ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 ไปเรื่อยๆเอาเงินใส่เข้ามาทำ
ค่ะ
trigger fund แล้วก็ใส่ซื้อซื้อซื้อแล้วซื้อส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นพื้นฐาน
ค่ะ อา
มันก็จะขึ้นได้ในระดับหนึ่ง แต่พอถึงจุดหนึ่งพอเงินหมดปุ๊บเอาละฝั่งฝรั่งมันก็จ้องขายแล้วเพราะมัน
อืม ค่ะ
short ไว้เยอะใช่ไหม
อืมๆ
มันก็จะขายโครมลงมาอีก ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ก็สลับนะคะ อย่างเป็นขา rebound สลับขึ้น ๆ ลง ๆ
ถูกฮะ
อืม ทีนี้ปตท. นะคะ ถ้าซื้อวันนี้ที่ สามร้อยสี่สิบห้า ราคาปิดใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ทางของมันจะเป็นยังไงต่อคะตัวตัวปตท.
ผมสรุปอะถ้าซื้อมันต้องซื้อตอนปิดตลาดตอนเย็นเนี่ย
ตอนนี้เลย
แล้วพรุ่งนี้เช้าก็คือว่ามันต้องขึ้นทำไมไม่ขึ้นก็ขายทิ้งไป มันเล่นยากมากนะครับมันไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้มันจะใช้ปตท.ทำพรุ่งนี้มันจะเอา
อ๋อ ค่ะ
เอ โอ ที ขึ้นก็ได้
อะ อะ แล้วที
ก็เอ โอ ที ลงนะฮะ
อ๋อ แล้ว ที พี ไอ โพลีนเนี่ยอันดับสองตอนนี้ active อยู่ฮะ
เอ่อทีพีบุรีก็เป็นตัวที่ตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่เล่นเอาเล่นเอาเงินเนี่ย
อ่า เทคนิคเป็นยังไงฮะตอนนี้
ใช่เทคนิคก็ก็เป็นเป็นขึ้นอยู่นะฮะ
อืม ที พี ไอ พีแอล นะฮะ
เจอแนวต้านไหมนะครับก็ผ่านแนวต้านมาแล้วทุกแนวนะครับ
อ๋อ ทุ ทุ
อ่าเส้นอ่าเป็นแนวตอนนี้เป็นแนวโน้มขึ้นละเปลี่ยนเป็นขึ้นแล้วนะครับ
อ๋อ ฮะ
นะครับเปลี่ยนเป็นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เจอตอนนี้ขึ้นไปทดสอบแนวต้านประมาณสามศูนย์แปด สามศูนย์หก
สามศูนย์แปด สามศูนย์เก้า
สามศูนย์หกใช่ประมาณนั้นนะฮะ
อ๋อ
pattern เป็นแนวโน้มขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็ตามต่อ ตาม C
ตามต่อไปก็ยังถือต่อไปได้
ส่วนทัสโก้ล่ะฮะ อันดับสาม
ทัชโก้จะเห็นว่าหุ้นที่ขึ้นมาก่อนนั้นเนี่ยตอนนี้เริ่มมีขายใช่ไหมฮะ
อ๋อ หมดแล้ว หมดรอบมัน
เป็นแท่งแดงมาสามแท่งแล้วทัชโก้ที่ผมบอกมันตอนแรกว่ามัน
อืม
divergence นะ
ค่ะค่ะ
แล้วตอนนี้ที่มันขึ้นไปทำ new high นี่มันก็ divergence นะ
อ๋อ มันก็จะไหลมาเรื่อย
นะครับแล้วตอนนี้ moving นะครับ แมสดีตัดตัดสัญญาณลงมาแล้ว
ๆ ค่ะ
มันจบแล้วล่ะมันห้าคลื่นครบแล้วนะฮะ
อืม อ๋อ ห้าคืนนะคะ
อ่าเราก็จะไปให้เป้าไว้เท่าไหร่ฮะคนก็จะไปจ้องเป้าถูกไหมฮะ
อา ๆ ใช่ค่ะ
เริ่มไปจ้องเป้าที่เขาบอกแล้วว่ามันจะไปยี่ห้า
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมยี่สิบสามยี่สิบสี่
เขาให้เป้ามากับไรโตดีงุ่นนี่ได้ไปยี่ห้าแต่ indicator มันบอกว่ามันไม่ไปแล้ว
อืม อ๋อ ค่ะ
มันมันจบแล้ว
ค่ะ
นะฮะจบในระดับหนึ่งนะฮะแล้วมันอาจจะลากกระชากกลับไปอีกระลอกหนึ่งอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะเวลาหุ้นลงหุ้นลักษณะนี้ลงไม่ใช่แบบยีดีก็จะวิ่งลงกลับไปที่หกบาทไม่ใช่
อืม
ก็ต้องลงเด้งขึ้นลงนะแต่มันจบรอบ
ค่ะ อ่ะแล้วปตท
นะครับ
จี ซี ตอนนี้ละฮะวิ่งมาหกแปดแล้วล่ะฮะ
พี ที จี ซี เป็นตัวเดียวที่แบบว่าดีสุดเลย ใครจะขึ้นใครจะลงกูขึ้นไปเรื่อย
เวลาคนอื่นขึ้นมันก็ลงมาเรื่อย
อ่าใช่ ตอนนี้คนอื่นเขาลงมันก็ขึ้นไปเรื่อย
<laughs> ขึ้นไปเรื่อย
โดยวอลุ่มยังไม่ได้ขาย เพราะฉะนั้น
<laughs> อ๋อค่ะ
จี ซี ได้ดูอย่างเดียวนะครับ ว่าถ้าลากแท่งยาวๆเมื่อไหร่อ่ะ
ขาย
ถ้าลากลากแบบเทสโก้อ่ะ แต่แท่งอาจไม่มากเท่าเทสโก้นะ
อืม
ลากยาวๆยาวๆชันๆเมื่อไหร่นะพุ่งชันๆเนี่ย
ค่ะ อ่า
นะครับ แล้วพอมีแท่งแดงพร้อมด้วย volume ออกมาเยอะๆเป็นพันๆล้านนะนะอาจบอ่ะ
อ๋อค่ะก็ต้องรอ
ตอนนี้ถือไป ถือไปเรื่อยๆถือไปเรื่อยๆเจ็ดสิบสองก็หลุดอยู่แล้ว
ถือไปเรื่อยๆนะคะ อืม อืม <laughs> ไม่ต้องมาเยาะเย้ย
มีสิทธิ์หลุดหรือเปล่าไม่รู้อะ หลุดป่ะไม่รู้อาจจะติดอีกรอบได้ไปเจ็ดเอ็ดเจ็ดห้าแล้วก็วิ่งกลับลง
<laughs> อุ้ย
ฮ่าฮ่า
<laughs> ติดมาสองปีอ่ะต่อไปแจ๊ดแจ๊ดค่ะ
แจ๊ดยังแจ๊ดก็มาติดที่แนวต้านแถวๆนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เคลียร์คอเคลียร์คอเป็น doji อยู่นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญเลยหกหนึ่งแปดหกสองศูนย์เนี่ยนะฮะ
อืมอืม
อ่า volume ก็ไม่ค่อยจะลดซะด้วยสินะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ไม่ซื้อ
อืมแจ๊ดไม่ซื้อ
สรุปว่าไม่ซื้อ stop loss ก็คือเป็นปิดปิดสี่อ่าปิดห้าบาทเก้าสิบเมื่อไหร่ก็ stop loss นะฮะพร้อมด้วย
ค่ะ
volume stop loss เลยนะ
อืม อ่ะ
จะดูมันถ้ามันยังขึ้นไม่จบนะ
แจ๊ดเหรอคะ
อ่ามันยังขึ้นไม่จบหรอก
น่าจะเท่าไหร่ฮะ
มันน่าจะขึ้นต่อพรุ่งนี้ถ้ามันจะขึ้นนะแต่พรุ่งนี้มันยืนอีกก็ชักไม่ค่อยไว้วางใจแล้ว
อ๋อ อ๋อ ถ้าพรุ่งถ้าพรุ่งนี้มันอยู่ที่หกหกอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ก็ตอนนี้หุ้นมันต้องรีบๆเล่นนะ
<laughs> รีบๆเล่นจะไปบอกใครเรา
รีบๆเล่นไม่ถึงว่าเจ้าอ่ะเจ้าต้องรีบๆเล่น
อ่ะไปดู ค่ะ
เดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวมันหมดเวลานะเดี๋ยวคือภาพรวมมันพร้อมที่จะฟืบลงมาไง
ค่ะ ฟืบลงมา
เออใช่
ไอทีดีแล้วคะ
ไอ ที ดี นะครับ
ค่ะ
ไอ ที ดี นั้นตั้งแต่ไปอยู่กับกองทุนก็ดูดีขึ้นนะ
อืม
นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ดูแนวต้านแปดบาทสามสิบห้านะฮะ
แปดบาทสามห้า
เวลาลงปรับฐาน volume น้อยเวลาขึ้น volume ขึ้นก็ยังเป็น
ค่ะ อืม
แนวโน้ม sideway ที่จะขึ้นต่อได้อยู่นะครับ
ค่ะ อ่ะ
pattern เป็นขาขึ้นนะ
ค่ะ ขึ้นนะ ไอ ที ดี ถือต่อไปบี
เป็นขาขึ้นละ
ทีเอส บี ที เอส ค่ะพี่
บี ที เอส เราเคยให้ไว้สิบบาทชนยัง
ชนแล้ว
โอ้ชนสิบบาทพอดีเลยนะ
ชนกี่หุ้นเนี่ย โอ้โหสิบเอ็ดล้านหุ้นเลยเหรอ
โอ้ยวันนี้มี volume มี volume มี volume นะครับ
โอ้โห
ก็สิบบาทสิบบาทที่สิบแถวๆนี้นะครับ
สิบบาทยี่สิบนะฮะ
แนวต้านหลักเลยก็สิบบาทสี่สิบอันนี้แนวต้านหลัก
อืม
ก็ถือว่าเป็นหุ้นพื้นฐานนะครับถ้า บี ที เอส ใครมีอยู่ก็ถือไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ
อืมอืมอืม บี ที เอส นะคะ หุ้นพื้นฐานเนาะ
เป็นเรื่องพื้นฐานครับ
นี่ นี่ไฮแล้วนะคะพี่ อ๋อ ไฮสิบบาทหกสิบนะคะ
ผมว่าจากเข้าจ่ายปันผลนะยิวอ่ะผมว่ามันก็มันก็คุ้มค่านะ
เสมอเสมอละ อืม
ใช่นะฮะ
อืม แล้วมีหุ้นตัวหนึ่งตามเทคนิคนะ เดี๋ยวขอ ขอ ขอยกเทคนิคตัวหนึ่งนะคะพี่
ครับ
หุ้นอภิโก้ค่ะ
อาบิโก้นะครับรู้จักที่หุ้นออกมาไอ
รู้จักไหมเนี่ย
ดี แฮป มา ก็ดีแฮป
จำได้
มาแล้วก็มายืน sideway ออกข้าง
มีมีเคาะไปเมื่อกี้ พอดีคุณเจนแกพูดเมื่อเช้าฮะ
ก็โอเคนะก็ดูผ่าน สิบห้าบาทสี่สิบ นะ volume เข้า ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เล่นจริงจังอะไรนะ
อ๋อ อาการยังนะคะ
ยังไม่ได้เล่นจริงจังแต่แนวโน้มเป็นแนวโน้มขึ้น
อ่ะแนวโน้มขึ้น
เป็นลักษณะของ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆดีกว่า
อืมอืม
ไปถึงว่าขึ้นไปยี่สิบห้าบาทก็ค่อยๆขึ้นไปช้าๆแล้ว
ของเก่าเขายี่สิบเจ็ดบาท
ใช่ใช่ใช่ ค่อยๆขึ้นไปละก็คือว่า bottom น่าจะ
อ่าอาบิโกอาบิโก
bottom ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ เรารู้ bottom ของเขาแล้วนะครับ อยู่ที่ bottom น่าจะอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ ไปแล้วนะ
ค่ะ กลุ่มนี้กลุ่มจิราธิวัฒน์นะฮะ
ต่อไปก็จะวิ่งขึ้นไปไปไปถึงจาก bottom ก็จะไปไปที่ที่ที่ top นะฮะ
อ๋อฮะ
ไปที่ high มันนะฮะ
ไฮที่ยี่สิบเจ็ด ของเก่าเขา
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขึ้นไป high เท่าไหร่นะฮะอันนี้เดี๋ยวการเราไม่
อ่า อ่า
ทฤษฎีเราไม่บอกนะฮะ
แต่ว่าเส้นทางของเขาคือมันยกขึ้นไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ แต่ถ้ายี่สิบเจ็ดบาทเนี่ยโดนขายแน่
ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าบาทขายกันหมดแล้ว
โดนขายแน่ โดนขายแน่
เอ่อไฮเก่าที่ติดกันพรุงพลังนะฮะ
ใช่ก็มีแถวยี่สิบบาททีนึงนะที่ที่ต้องเจอ
อืม
นะครับ คือหุ้นเขาออกจาก rehab มาแล้วก็ลากขึ้นไปแล้วก็จริง ๆ แล้วเดี๋ยวเขาต้องทำขึ้นยาวนะฮะ
ค่ะอืมของกลุ่มจิราธิวัฒน์นะคะค่ะ
อ่าใช่
เดี๋ยวไปดูในส่วนของธนาทีเฟกนะคะ กรอบของมัน
ทีเฟกเราให้เป็น long มานะฮะ แล้วก็ก็ยังเป็น
ค่ะ
long อยู่นะครับ กรอบพรุ่งนี้ให้กรอบไว้ที่หนึ่งพันสี่นะฮะ เห็นหนึ่งพันสี่
ค่ะ
take profit ก่อนนะฮะ เป็นย่อ
ค่ะ
long นะครับ เด้งขึ้นมา
อ่า
take profit นะฮะ
อืม
หนึ่งพันสี่นะครับแถวๆนั้น
ค่ะ ค่ะ
แถวๆนั้นเลี่ยงก่อนแน่นอนนะฮะ
อ๋อ
ผ่านหนึ่งพันสิบสองถึงจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับ
ค่ะ ต้องรอตรงนั้นนะคะ
ใช่
เออสามจุดนะคะ
ใช่แนวรับก็อยู่ที่หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์นั่นแหละนะไอ้เก้าเก้าศูนย์นะเก้าเก้าศูนย์
อืม ค่ะ หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าเก้าศูนย์แนวรับนะคะ
เก้าเก้าศูนย์นะ stop loss ก็คือ low เมื่อวานเลยนะฮะ
ที่เก้า เก้าเท่าไหร่คะพี่เมื่อวาน ตัวตัวลงของเขา มองไม่เห็น
ถึงว่าถ้าเราตั้ง stop loss สั้นเนี่ยนะ
อ่าฮะ
คือจริงๆนี่มันเป็น trading อ่ะ แต่ใครตั้ง stop loss สั้นเนี่ยมันก็จะโดนใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
ผมว่า stop loss ใกล้สุดนะอยู่ เก้าเก้าสามจุดเจ็ด
อ่า สั้นสุด
ใกล้สุดนะ
ค่ะ
เนี่ยผมดูก่อนใช่ไหม เก้าเก้าหกนะฮะ เก้าเก้าสามจุดเจ็ดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็น stop loss ใกล้สุดนะฮะ เป็น short against port แล้วลงไปใหม่นะฮะ แต่ถ้าหลุด
อืม
เก้าแปดเจ็ด เลยเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยลง
ค่ะ
นะครับ โดย โดยปกติแล้วโดย pattern ของแบบนี้นะครับ มันจะไม่ปิดต่ำกว่า เก้าเก้าศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ถ้าปิดต่ำกว่าเนี่ยมันจะเสียทรงแล้ว มันจะลงนะฮะ ก็ดูถ้าสิ้นวันพรุ่งนี้อะไรมันปิดต่ำกว่า
อืม
เก้าเก้าศูนย์จุดหนึ่ง แสดงว่าขาขึ้นมันเริ่ม เริ่ม เริ่มหมดแล้ว มันหมดแรงนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะโชว์เราให้เห็นใน โชว์ให้เห็นในตัวหุ้นเองนะฮะ ว่าพรุ่งนี้มันก็เริ่มแบบว่าสะเงาะสะแงะสะงสะแงะ ไม่ค่อยไม่มีแรงอะนะ สโลสเลนะ
อืม
ไม่รู้จะเอาอะไรขึ้นแล้วเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ตัว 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 ตัวฟิวเจอร์ก็ตามกรอบไป
อ่าแต่โดยภาพรวมใหญ่เนี่ย ก็คือว่าตราบใดถ้า SET มา sideway sideway ไปว่าการยืนออกข้างออกไปทางขวานะฮะ เหนือกว่าพันห้าเนี่ย ตลาด sideway เพื่อที่จะขึ้นต่อ
ค่ะ
นะครับเพราะทุกครั้งที่เซ็ตลงต่ำกว่าพันห้าเขาจะรีบวิ่งขึ้นมาเหนือพันห้าเห็นไหมครับ อันนี้เป็นการ
อืม
sideway เพื่อที่จะขึ้นต่อ แม้ว่าใดวันหนึ่งอาจจะมีการกระแทกลงไปข้างล่างแรงๆ ก็กระแทกเพื่อที่จะขึ้นต่อที่จะไปทำ
ค่ะ
new high นะฮะ เพราะฉะนั้นที่ตลาดขึ้นมายืนเหนือพันห้าเนี่ยดีแล้วนะ
อ๋อ
ดีแล้วนะครับ
เวลาลง
เวลาลงอ่ะ
อ่า
อะไรลงอ่ะ ไม่มีใครได้นะฮะ
ค่ะ
ไม่ดีนะครับ ก็ประคองไว้ผมคิดว่ากองทุนเขาคง
อืม
เขาคงประคองหุ้นไว้โดยดู ดูตัวของปัจจัยพื้นฐานดู พี อี เป็นหลักว่าไม่ให้ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นสูงเกินไปนะฮะพอขึ้นไปถึงจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าแค่นี้มันมีความเสี่ยงละในระดับของ
ค่ะ
จี ดี พี หรือระดับของรายได้ของบลจ.ที่จะเข้ามาในปีต่อไปเนี่ยเขาก็จะหยุดซื้อแล้วเขาก็จะยืนไว้เฉยๆแล้วเขาก็จะเริ่มขาย
ค่ะ
นะครับเขาจะไม่ปล่อยให้ฝรั่งเนี่ยหรือใครมาไล่หุ้น ที่เป็นพื้นฐานขึ้นไปเหมือนกับที่เกิดในฟิลิปปินส์กับที่จาการ์ตา
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเวลาลงแล้วมันเหนื่อยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าต่างชาติจะเข้ามาซื้อหุ้นนะครับต่อจากเขาเขาก็จะขายให้นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าถึงระดับหนึ่งนะฮะในระดับที่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเขาก็จะซื้อขึ้นมา
อืม
นะครับผมว่าเขาทำได้เพราะตลาดเงินบ้านเราจะมีเงินอยู่นะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีสภาพคล่องในตลาดเลยเรามีเงินเหลือในตลาดค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเพราะนั้นมันยังประคองอยู่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
สิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้า จี ดี พี มันฟื้นเนี่ยฟื้นมาได้จริงๆนะครับมันก็จะรอดทุกคน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราพึ่งการลงทุนภาครัฐไม่ได้
อืม
นะครับเราต้องพึ่งการส่งออกการลงทุนภาคเอกชน
ค่ะ
สองเรื่องนี้เท่านั้นจะต้องมานะฮะถ้าสองเรื่องนี้ไม่มาเนี่ยมันก็คือจะแย่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้ลงทุนภาครัฐไปเนี่ยยังไงก็แล้วแต่มันไม่มีทางทำให้เศรษฐกิจฟื้นนะครับ
แล้ว อืม อืม ค่ะ
ก็ต้องตามดูต่อไป
อืม ก็นี่ไง เขาบอกจะเลือกตั้งอีกหกเดือนมั้ง ตามรถแมพ
ก็ถ้ามัน
จะเปลี่ยน ใคร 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 เปลี่ยนใครไม่รู้เนี่ย <laughs>
คือคือมันอยู่ที่ไม่ว่าจะเลือกตั้งตอนนี้หรืออีกสองปี
ค่ะ
หรืออีกสิบปีแต่ถ้าผู้ที่ลงเลือกตั้งอ่ะมันไม่มีสำนึกอ่ะมันก็กลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าจะต้องต่อไปอีกสองปีแล้วมันมันปฏิรูปประเทศชาติไม่สามารถปฏิรูปจบภายในยี่สิบสามสิบปีนะ
ค่ะ
มันใช้เวลานานมากถ้าจะปฏิรูปแต่ถ้าจะเปลี่ยนไหม
ค่ะ
ทุกคนจะเปลี่ยนไหมล่ะ
เปลี่ยนอะไรแล้ว ก็เปลี่ยนแล้วไง
ก็ทุกคนก็รู้ว่าความขัดแย้งมันเกิดจากใคร
อ่า
ถูกไหมครับทุกคนเปลี่ยนไหมข้าราชการเปลี่ยนไหมเลิกทุจริตคอร์รัปชันไหมนักการเมืองเลิกไหมนักการเมืองที่รู้ว่าตัวเองเล่นการเมืองมาเยอะแล้วแล้วก็ทำแบบนี้เลิกเล่นไหมให้คนใหม่ลงไปไหม
อืม ใครใหม่ มีใคร
ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์นะแต่ทุกคนรู้สำนึกไงแบบนี้มันก็เปลี่ยนแล้วไง
พี่กาเปล่าล่ะ
อ่ะคุณกล้าทำไหมล่ะก็เพราะนักการเมืองเมืองไทยเขาไม่มีอาชีพอาชีพก็คือนักการเมืองไงเขาก็ต้องมามาหากินต่อไง
พูดได้ ทำไม่ได้หรอก
เออใช่แต่ผมไม่เป็นไง
อืม
ผมไม่เป็นว่าอาชีพผมผมอยู่โบรกเกอร์ฮะ
ใครเป็นล่ะ ใครเป็นล่ะ
ผมไม่เป็นอาชีพนักการเมืองนะ
<laughs>
ผมว่านักการเมืองมันไม่ใช่อาชีพมันเป็นอาชีพเสริมมันเป็นการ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 งานงานที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ใครจะเสียสละขนาดนั้น
ผมใหญ่ๆไม่พอเออคือการเมืองไม่ควรต้องบอกให้เสียสละนะฮะผมคิดว่านายกทุกคนอ่ะที่ที่ที่พ้นไปแล้วอ่ะจะต้องมีรายได้เงินเดือนให้เขาประจำเนี่ยเดือนไม่ต่ำกว่าล้านทุกคนอ่ะ
อืม ค่ะ อ่า จะได้คุ้มเนาะ
คือให้มันมีเกียรติอ่ะถูกไหมฮะ
อืมอืม คุ้มหน่อย
มีมีมีบ้านให้อยู่ไม่ใช่
ทำงานแต่เช้าเจ็ดโมงเลิกสักห้าทุ่มอย่างเงี้ยได้เท่าไหร่ เงินเดือนนายกเขาเท่าไหร่
นายกมันมีกี่คนเอง
ฮะ
สมมติว่าคุณให้เขาเดือนละล้านมียี่สิบสามคนก็ปีเดือนละยี่สิบสามล้านเองงบประมาณแผ่นดินต้องสองล้านล้านทำไมคุณเลี้ยงคนยี่สิบสามคนไม่ได้เหรอ
เออ เหรอ เงินเดือนนายกเขาเท่าไหร่
มันเดือนนายกแสนนึงมั้งแสนห้า
อ๋อ เหรอไม่น่าหรอ
เออน้อยกว่าค่ารับรองผมอีก
อืม อืม อ่ะ นายกเดือนละล้าน
ก็ต้องให้ไปเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะให้อย่างสิงคโปร์เขาเดือนละห้าล้านมั้ย
เอ๊ะ ค่ะ ค่ะอืมอ่ะ
นะครับแล้วก็สำคัญว่าตอนที่เขาเลิกเป็นนายกแล้วเนี่ยต้องต้องให้เขาอีก
ต้องให้บำนาญ
ต้องให้บำนาญใช่และให้เยอะแล้วไม่ต้องกระมิดกระเมียนให้แบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อืม ๆ ให้คุ้มกับที่ เออ เนาะ ว่าเออ มันเป็นผู้นำประเทศมันต้อง
ใช่
เออ ได้คุ้มค่าหน่อย
มันมันต้องมีเกียรติจะได้คนเป็นนายกแล้วก็คือพอพอพ้นจากการเป็นนายกมันต้องมีเกียรติอ่ะมีเกียรติยศมีชื่อเสียงมีคนอยากเป็นเพราะต้องการเกียรติยศไม่ใช่ต้องการเงินไง
ค่ะ อืม พี่พี่เราไปพูดเรื่องเขาทำไมนะ เราเทรดหุ้นนะ
ก็เราพูดว่ามันต้องการถ้าจะเปลี่ยนพอเราพูดกันมาถึงว่าจะเลือกตั้งเนี่ยเลื่อนไปอีกสองปีไหมอะไรไหมจะเลือกตั้งวันไหนใช่ไหมผมก็บอกว่าเลือกวันไหนมันก็เหมือนกันอีกสิบปีมันก็เหมือนกันเลือกวันวันอีกอีกหกเดือนนี่แหละ
เออ เออ ค่ะ ค่ะค่ะ เออ
ถ้าเราไม่เปลี่ยน
เออ
ถ้าถ้าจะเปลี่ยนได้คือต้องเชนโดยการเปลี่ยนสำนึกมันก็จบ
ค่ะ อ๋อไม่ไม่ตอนนี้
แต่ผมพูดง่ายเพราะอะไรเพราะว่าผมไม่ได้เป็นนักการเมืองไง
พูดง่าย <laughs> แกพูดง่าย
ผมก็จะใครก็พูดได้ ใครก็พูดได้มันพูดง่าย
เออ
เออ
ไปเป็นผู้ เป็นนายกสิจะพูดได้ไงเรา
ใช่แต่ถ้าคนเขาเป็นนักการเมืองอ่ะเขาเขาก็ความรู้สึกของเขาก็อีกแบบนึงใช่ไหม
ดีนะไม่ได้เป็น เออ พวกเราไม่เป็นเราว่าได้คุยได้
ถูกป่ะ เราก็ว่าได้มันก็ธรรมดานี่เขาต้องยอมรับเรานะ
อ่าฮะ
เพราะเราเป็นหนึ่งเสียงที่เลือกเขา
อืม เอ๊ะแต่ว่ากฎหมายประเทศไทยนี่กฎหมายอะไรตอนนี้
ใช่ไหมครับ
มีคนบอกว่าได้ความรู้จากพี่นิพนธ์เยอะเลยเรื่องกฎหมายเนี่ย
กฎหมาย
กฎหมายอะไรตอนนี้ก็ใช้กฎหมายอะไร
กฎหมายเลย ตอนนี้ตอนนี้เราใช้กฎหมายใหญ่สุดก็คือมาตราสี่สิบสี่ฮะ
เออ แล้วก็ใช้เปล่าคะ
ก็จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้เพราะมันใหญ่สุดเนี่ย
อ๋ออ่า
จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้มันใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญชั่วคราวใหญ่กว่าหมดเลยนะฮะ
อ๋ออ๋อ แล้วแล้ว เหรอ แล้ว แล้ว แล้วนายกเขาใช้อะไรกันเนี่ย
ใช่
เขาใช้อะไรทำไมนะ
เขาไม่ใช้นะ
อ๋อ โอเค โอเค
ดูที่ดูก็คือจะใช้ก็แค่บางอย่างอย่างเรื่องของที่ใช้เป็นประโยชน์นะ
อืม
ที่เขาใช้มาตราสิบสี่ไปก็เรื่องประมงใช่ไหมฮะเรื่องค้ามนุษย์อันนี้น่าสมควรใช้ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ อ๋ออ๋อ
ต้องใช้อำนาจพิเศษพวกนี้นะครับ
อ๋อ ปัจจุบันประชาธิปไตยเหรอ
ก็เขาใช้ถูกต้อง ใช่ผมยังไม่เคยได้ยินว่าใครถูกนายกรังแกนะ
อืม อืม อืม
ไม่เคยเห็นนะ
อืม ก็เห็นแกบ่นๆ เห็นนายกแกบ่นๆอยู่เยอะอะไรก็ไม่รู้
เออผมว่าเขาวางตัวได้ดีสุดแล้วในสภาพแบบนี้นะไม่ได้ไม่ใช่เชียร์ไม่ได้ยอกันนะ
<laughs> อ่ะ
เออมันหาคนแบบนี้ยากนะ
ไม่เห็นแกบ่นอะไรไม่รู้แล้วกฎหมาย กฎหมายที่แกคุมก็เบ็ดเสร็จแล้วนะ
ก็ไม่มีมาตราเดียวไง
เออ แล้วแกไม่เบ็ดเสร็จเลยเหรอ
ก็เขาไม่ทำไง
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าในสังคมโลกเขาไม่ยอมรับ
อ๋อ ค่ะค่ะถ้าทำก็ไม่ได้
นะก็คือผมก็บอกเขาวางตัวให้ให้สังคมโลกยอมรับด้วย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อุ้ย ถ้าปฏิรูปมันต้องเจ็บปวดนะ มันต้องทำแหลกเลยมันถึงจะได้
เจ็บแน่นอนครับเจ็บแน่นอนช่วงอายุคน
ถ้าถ้าทำแบบต้องรอคนนั้นรอคนนี้ยอมรับมันก็เนาะ มันก็ทำอะไรไม่ได้
ถูกต้องมันต้องเสียทุกคนต้องเสียสละ
อืมอ่ะ
แต่เราพูดยากพูดเราพูดง่ายไง
เออ เพราะเราไม่ได้ทำกับเขา <laughs> โอ้
เพราะเราไม่ได้ทำกับเขาเราไม่ได้เสียสละอะไร
เราแบลบแบลบแบลบได้นะคะคุณผู้ชม
ใช่ไหม โอเคไหมคุณม่อนง่ายไหม
เมื่อกี้ไม่ เมื่อกี้อ่ะคุณธีรศักดิ์อ่ะเอ่อคุณ
อ่าฮะ
ซี เอ็ม บี แกบอกว่าต้องเลือกตั้ง ถ้าไม่เลือกตั้งตายแน่ มันก็เลย เอ๊ะ มันยังไงกันวะเนี่ย
มันไม่จำเป็นนะฮะ
อืม
มันเลือกตั้งแล้วถ้ามันเป็นแบบเก่าเนี่ยคนยังคิดอย่างนี้อยู่ฮะ
อืมอืม อ่าอ่าได้นะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า
จริงๆไอ้สามเดือนที่เหลือก็ทำอะไร ตึ๊ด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  ทำให้เสร็จเลยเนาะ
เอ่อเลือกตั้งเลือกตั้งผ่านรัฐธรรมนูญไปเลยนะแล้วเลือกตั้งอีกสองเดือนก็ได้ถ้าถ้าสมมติว่านักการเมืองเก่าไม่ลงเลือกตั้งเลยสักคนหนึ่งอ่ะอันนี้แสดงว่ามันสำนึกหมดไง
ยังไงมันก็ต้องทำอยู่แล้ว ค่ะ เฮ้ยไม่ได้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 
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไง
เดี๋ยวเขาไม่มีอาชีพ เอออาชีพของเขา
กลายว่าสภามือใหม่หมด
<chuckles>
ยุ่งอีก
อ่ะ ทองคำเราเราบอกไปยัง เดี๋ยวเขาหาว่าม่อนมัวแต่เมาส์
ทองคำมันก็ มันขึ้นไปหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าศูนย์แล้วตอนนี้มันลงมาหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะครับเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ
ค่ะ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์
ว่า indicator มันบอกว่าไงนะฮะ
อืม ไปไปโน่นได้ไงนี่งง
อ่าแท่งนี้เป็นแท่งแดงเพราะนั้นการ rebound อาจจะจบแล้ว
อืม
นะครับที่หนึ่งหนึ่งเก้าสองเมื่อคืนนะฮะ เพราะฉะนั้นค่ะ short เกิดขึ้นที่หนึ่ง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 แปดเจ็ดเมื่อเช้าเนี่ยนะครับดูแนวรับสำคัญนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าถ้าหลุดลงลงคราวนี้จะลงไปหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะฮะ
อืมอืม
อันนี้เทคนิคสั้นสุดนะฮะ
อืมอืมหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
ก็คือ mark ก็ mark ก็คือ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าจุดหนึ่งสาม นะฮะเป็นจุดที่จะบอกว่าจะลงไปหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์เลยด้วยนะครับ
หนึ่งห้าศูนย์
เป็นลงฮะ
กรอบลงนะ
แต่ต้องหลุดก่อนนะ
อ่าอ่าได้นะ
ต้องหลุดก่อนนะต้องแท่งอย่างน้อยแท่งเทียนต้องแพ้ก่อนนะฮะแต่แนวโน้มเป็นลงอยู่แล้วนะ
ต้องแทน ค่ะค่ะ
โอเคนะครับ
พี่นิพนธ์ พี่นิพนธ์
ว่าไงอ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องอย่างว่ากัน
เราคุยเรื่อง
<laughs> ตีระยองกันไหมคือเขาบอกห้ามพูด public นะ เรื่องราวอ่ะ
ขอพูดเรื่องเรื่องที่เป็นอินไซต์หมดเลย
โอ้ไม่ กับลุงโลกอ่ะสองเสือถ้าทางคุยกันมันเลยเนี่ยแหละ
เราคุยไปถึงตีสองเลยอ่ะ
ที่สองเลย
เออ
โต๊ะลุงเลยไหมคุยเรื่องเรื่องที่ม่อนคุยเมื่อกี้อะคงมันแหละ
คือคือจริงๆนะถ้าจะให้ดีนะ ถ้าจะให้ดีคุณม่อน
ฮะ
เอาสดๆเลย ถามสดๆกันตรงนั้นเลยอ่ะ
เออ
คือไม่ต้องตั้งหัวข้อนะ
อ่าอ่า
แต่ให้มันเกี่ยวกับแวดวงเกี่ยวกับเกี่ยวกับไอ้เศรษฐกิจสังคมการเมืองการเทรดหุ้นอะไรพวกนี้นะ
ค่ะอ่าอ่า เออเราไป Exclusive Talk กันนะ
อ่าแล้วก็ถามเลยถามสดๆแล้วดูความเห็นของคนสองคนเนี่ยนะฮะ
อืม มีคุณลุงโฉลกและคุณนิพนธ์
ไหนตรงกันไหนไม่ตรงกันก็ผมสองคนมีมารยาทอยู่แล้วไม่เคยขัดแย้งกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับให้เกียรติกันอยู่แล้วให้เกียรติความคิดของอีกคนอยู่แล้วนะฮะเพราะนั้นเนี่ยสนุกมันแน่นอน
ค่ะ อืมลุงโลกนี่เก่งจะตายอายุเจ็ดสิบแต่เทรดได้อย่างวัยรุ่นนะปะทะกันตลอดเลย
นะครับ เออผมผมชอบคุยกับลุงโฉลกเพราะว่าแกให้เกียรติผมว่าความคิดของผมก็เป็นของผมความคิดของแกคือของแก
อ่า ค่ะ เพราะคนเรามันคิดไม่เหมือนกัน
ประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถ้าเอาส่วนความคิดที่ดีของแต่ละคนมารวมกันเนี่ย
อืม
คนที่ฟังก็ได้ประโยชน์เอง
ค่ะเพราะลุงโหลกโคตรอมตะเลยม่อนนับถือมากเลยเพราะว่าโอ้โห
นะครับ ถูกต้อง
ทำมาหากินจนอายุเจ็ดสิบอะ trader อะ
เออใช่คือ trader แกแบบสบายเย็นดูใช้เวลาห้านาที
เอออะไรของลุงก็ไม่รู้นี่อยากเป็นแบบลุงพอม่อนอายุเจ็ดสิบทำงี้ให้ได้เหอะ
นะครับ เออ กลางวันแกก็ไป
จะได้ไม่เฉา
กลางวันก็ไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหม
อืมกลับมาแกก็ได้ตังค์อะอะไรเงี้ย
ตอนเย็นใช้เวลาห้านาทีอ่ะพรุ่งนี้เอาไงก็ก็ว่าไปนะก็
อืมเนี่ยชีวิตเออคอยดูนะคนหกสิบเจ็ดสิบรุ่นเราเนี่ยรุ่นม่อนอะ <laughs> ต้องเป็นอย่างนั้น
ก็ ใช่ มีความสุข ใช่มีความสุขฮะ
ค่ะก็ Exclusive Talk เราจะจัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะที่ระยองนะคะสำหรับหลายๆท่านสนใจก็เอาเฉพาะคนที่สนิทๆกันไปนะก็สอบถามรายละเอียดนะคะเรื่องค่าใช้จ่ายการเดินทางและห้องพักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม นะคะก็ไปเที่ยวกันกับลุงโฉลกแล้วก็พี่นิพนธ์นะคะที่ระยองนะคะปลายเดือนมิถุนายนนี้แหละนะคะ
ครับ เราอยากจะให้ลุงโหลกใช้เวลาสักสามสิบนาทีนะสอนการสร้างระบบเทรดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออแกสอนนะ เออแกสอนระบบเทรดสำคัญมากนะ
อ๋อ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ให้แค่แกสอนว่าทำยังไงทำไงทำไงอ่ะไปกันสดๆเลยตรงนั้นนะ
อ่าฮะ
นะครับก็จะได้ประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมคิดว่าไม่ว่าผมหรือลุงโฉลกเนี่ยคือพร้อมที่จะให้ความรู้กันนะลงทุนแต่บางทีไม่รู้ว่ามันเยอะมากไม่รู้จะให้ตรงไหน
อืม ค่ะ อืมอืม
นะครับแต่ก็จะคัดๆไปกันว่าจะให้อะไรส่วนถ้าถามมาเนี่ยก็
ค่ะ
ประเด็นไหนที่มันสำคัญเราก็จะลงกันลึกๆดีไหม
ค่ะแล้วชอบไปเมาเรื่องเรื่องนะเรื่องเรื่องเรื่องการเมือง นิดหน่อยนิดหน่อยปัญญาอย่างม่อนก็จะได้มีความรู้มากขึ้นนะคะ
อ๋อได้ครับ
อืมพูดมากไม่ได้หรอกเดี๋ยวแบบเยอะไป
คุณม่อนเอารัฐธรรมนูญไปให้ครบทุกฉบับด้วยแล้วกันจะได้อ่านและตีความให้ฟังนะฮะ
<laughs> โอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ยเกิดมายังไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญไทยเลยเดี๋ยว
ตีความสามวันยังไม่จบเลย ตอนเรียนนี่เรียนผมเรียนกฎหมายรัฐธรรมนูญเปรียบเทียบนะคือเรียนเปรียบเทียบทุกฉบับเลยนะรู้ว่าฉบับไหนเป็นยังไงเป็นไงไหนดีไม่ดีนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียนหมดเลยนะครับ
อ๋อค่ะตายละต้องไปอ่านหัวข้อที่หนึ่งถึงข้อเท่าไหร่ปกติเขามีกี่ร้อยข้อ
เออคุณม่อนเดี๋ยวฝ่ายอยู่อันหนึ่งวันที่ยี่สิบสัมมนาฟรีนะครับ
ค่ะ อ่า อ่าเชิญค่ะ
อ่าเป็นเรื่องของเทคโน fundamental
ค่ะ
trading นะฮะ
อืม
ใช้เทคนิคกับ พื้นฐานนะครับ
ค่ะ
คือเหมาะกับช่วงนี้คือหุ้นกองทุนแล้วก็เทรดไปรอบนะครับ
อ่า
วันที่ยี่สิบมิถุนาที่ที่ ที โอ ที นะครับเที่ยงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะครับโทรมาจองนะครับศูนย์
ค่ะ อ่า ค่ะ
สอง หก แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด สี่ แปด แปด สาม หนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็เหลืออีกประมาณสักรับได้ หนึ่งพัน คนตอนนี้ก็แปดร้อยละ
อ่าเยอะจัง
นะ ก็เหลือสักสองร้อยนะครับรีบๆหน่อยเพราะสัปดาห์หน้าก็ถึงละต่อจากยี่สิบก็ยี่สิบเจ็ดก็ไปที่ระยองนะครับ
เออ อืมค่ะเดี๋ยวระยองเอาไม่เยอะนะรับไม่ไหว <laughs> โรงแรมแตกได้นะคะที่แมริออทนะคะขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะใครสนใจไปเที่ยว